ไม่แน่เกมอาจจะเอ๊ะอ่า ว่าไงล่ะคุณยาย คุณยายจะเดินไปไหนอะครับ คุณยายคุณยายขึ้นรถไปกับผมเปล่าเดี๋ยวไปหันด้วยแล้วตาแดงเลยกูว่าผีแน่เลยไปหนีหนีก่อนหนีก่อน มาแล้วยายวิ่งมาแล้วยายวิ่งมาแล้ว <laughs> โอ้ ยายวิ่งมาแล้วโอ้โหแม่งแล้วแม่งมาตบรถด้วย โอ้โหยายแม่งเกินไป ยาย <laughs> โลโลชโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Night Drive นะครับผมหรือมีชื่อไทยก็คือคืนหลอนซ่อนทางนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมฝีมือคนไทยนะครับผมทำขึ้นมาขายใน Steam นะครับผมก็เลยไปอุดหนุนมานะครับผมราคาร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเกมนี้จะสนุกแค่ไหนนะครับตัวเกมเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าให้เราขับรถไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งผ่านอำเภออุ้มผางพอดีนะครับเราก็จะไปเจอกับอะไรต่างๆนานานะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะกด เอ เอส ดับเบิลยู ดี เพื่อการขยับนะกด F เปิดปิดไฟ กดเมาส์คลิกซ้ายเพื่อ interact นะครับผมหรือว่ากดใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม let's go let's go มาทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะครับไม่รู้ว่ารถยี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่าเดาไม่ออกเหมือนกันนะครับผม วิทยุสามารถเปิดได้นะครับ อ่ามีเพลงให้ฟังด้วยนะฮะ
ยามค่ำคืนมิดมืด
เฮ้ย อ้า
อากาศหนาวเหน็บ
ฮะ
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
โย เชื่อ
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัว
ฮะ เฮ้ยเพลงเอาเรื่องว่ะพอ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมนะ หน้ารถเรามีพระพุทธรูปด้วยนะครับอืมเอาเรื่องเอาเรื่องเปิดไฟได้ไหมเอ่อขับรถกลางคืน ต้องเปิดไฟหน่อยแหละเพราะว่าผมกลัวกลัวความมืดนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเขาให้เราขับไปไหนก็ไม่รู้นะเราจะต้องมองเส้นทางให้ดีนะครับเพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมแบบ Anomaly นะครับนะนี่มีป้ายอุ้มผางอยู่นี่นะ มีป้ายระวังช้างป่านะครับผม อ่าสังเกตสังเกตต้องสังเกตให้ดีว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ป้ายอะไรเนี่ย ป้ายไปอำเภอแม่สอดนะครับผมอ่ามีป้ายให้เลี้ยวซ้าย เกมแนว Anomaly ก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นเกมลูปครับแล้วก็หาจับผิดว่าที่เราผ่านมามันยังเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับอันนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับผมซึ่ง แน่นอนว่า ถ้ามันไม่เหมือนเดิมเราจะเราจะลืมนะฮะเราจะลืมแน่นอนนะครับ อ่าโอเค ไปฮะ อืมไม่มีอะไรตรงนี้เป็นทางว่างเปล่าเส้นทางเหมือนจะเป็นเส้นทางส่งอ่าเต้าหู้ของเขาอากินะเลยนะครับผม <laughs> ตกเขาไปมีตายนี่ฮะ เออเกมรถนี่พี่อั๋นเล่นเล่นได้ทุกเกมนะแต่เกมรถที่เป็นบวกเกมผีนี่ก็ นี่ก็คือเป็นเกมแรกเลยเหมือนกันนะที่เล่นนะครับผมเออเดี๋ยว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  มันมีอะไรแปลกๆย้อนกลับไปดูผมผมว่ามันแปลกๆนะ ทำไมตรงนี้มีเสาสองต้นนะ อืม มันผิดปกติไหมอะ มันไม่น่าผิดปกตินะ ไม่น่า ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับ อันนี้คือ อันนี้ผมว่าขับรถครั้งแรกอะ มันน่าจะให้เราจำ จำว่าอะไรมันผิด มันปกติบ้างนะครับ อย่างศาลานี่ก็ไม่มีใครอยู่นะฮะ เออ แล้วก็อันนั้นอะไรเนี่ย วัด วัดซับเหมียน ปิดทองฝังลูกนิมิต อ่า ป้ายร้านทุเรียน ป้ายอย่างใหญ่นะครับ อ่า จำไว้ จำไว้ แล้วก็มีป้ายมวยไทยด้วยนะครับ นะ มีเบอร์โทร แล้วก็มีป้ายระวังช้างป่า ป้ายระวังช้างป่านี่มีสองป้ายนะครับ อ่ะ จำได้ จำได้ จำไว้ จำไว้นะ เดี๋ยวมันก็จะให้เรา ไอ้นี้ครับ มันจะให้เรา อ่า ดูนะว่าแต่ละรอบเนี่ย มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อย่างเช่น เจอผีอะไรแบบนี้ก็คือจะไม่ปกติละนะครับ อ่า มีป้ายง่วงจอดพักนะครับผม หนึ่งป้าย อันนั้นอะไรอ่ะ ซีบรา สวนสัตว์เหรอ สวนสัตว์เลี้ยวซ้ายนะครับผม อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ เจอทางแยกนะครับผม นี่นี่เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายถ้าคุณเจอ anomaly anomaly ก็คือสิ่งที่มันผิดปกตินั่นเองนะครับผม อ่า ไป ตอนนี้เรายังไม่เจอครับ เราก็จะไปทางขวานะครับผม เอ้ย มีศาลพระภูมิด้วยตรงนี้ ไปไปไป คืนแรก ชั่วโมงแรกผมว่าสบายๆนะครับ สบายๆ ชิวๆ ชิวๆ โอเค วนลูปครับ อ่า นาฬิกาเปลี่ยนมาเป็นตีหนึ่งแล้วนะครับผม เราจะหลุดพ้นจากคืนนี้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาลองกันนะครับ มา ช่วยกันดูครับว่ามีสิ่งใดผิดปกติหรือเปล่านะครับ เราจะค่อยๆไป อ่า อำเภออุ้มผาง ป้ายระวังช้าง โอเค ป้ายขวามือไปแม่สอด มาแล้วนะครับ โอเคนะ ขับไปเรื่อยๆครับทุกคน ถ้าเจออะไรผิดปกติเราก็เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายนะ ต้องใช้ความจำนะครับ ต้องใช้สมองค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่า หมอกมัน หมอกมันเยอะเกินไป เอาจริง เยอะเกิน เยอะเกิน มันดูเยอะจนน่ากลัว นะฮะ แล้วกระจกเราก็ดูลายๆไงก็ไม่รู้ <laughs> เออ อ่ะ ไปไปไป ตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งแล้ว ดูซิว่าวันนี้จะเช้าไหม นะครับผม เล่นยันเช้าเลย หมายถึงเช้าในเกมนะ ไม่ใช่เช้าชีวิตจริง ถ้าเล่นเช้าชีวิตจริงนี่ปวดตาน่าดูนะฮะ อ่ะ มีคนอยู่เปล่า ไม่มีคนอยู่ อ่ะ ปกติครับผม ปกติ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ป้ายวัดสแมนอยู่ปกติ อ้า ตอนแรกมันเป็นป้ายทุเรียน ทำไมตอนนี้มันเป็นป้ายมะม่วงล่ะ มีครับผม นี่คือ anomaly นะครับ หรือว่าสิ่งที่ผิดปกติไปจากเดิมนะฮะ ไป เดี๋ยวเราจะต้องไปเลี้ยวซ้ายตรงนู้นครับ เราไม่ต้องไปดูอย่างอื่นละ เพราะว่ามันมีสิ่งผิดปกตินะครับผม จอดไหว้ จอดไหว้ศาลพระภูมิก่อนนะครับ อ่าจอดไหว้ศาลพระภูมิให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ เข้าลูปไปเลยนะครับ ไป Welcome to ตีสอง เย่ตีสองแล้วนะครับผมเปิดไฟเปิดไฟ <laughs> อยู่คนเดียวแล้วมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะฮะ คิดวุ่นวายแล้วเปิดไฟดีกว่านะครับ อ่ะ โอเค เราก็ค่อยๆจำนะครับผมนะอ่ะป้ายช้างอยู่เหมือนเดิม ป้ายนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่า เป็นเกมทดสอบความจำว่างั้นเถอะนะครับผมน่าจะเป็นสไตล์การแข่งรถไม่เป็นการขับรถนะครับผม ตีสองแล้วตีสองแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้เล่นถึงตีอะไรนะครับผมผมก็จะผ่านแบบ ชิวๆให้ได้นะครับ ไม่อยากจะอัดคลิปนาน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับอ่าดูที่ศาลาซิมีคนหรือเปล่าถ้าศาลามีคนก็แสดงว่าผิดปกตินะครับผม อ่าศาลาไม่มีคนครับผิดปกติหรือเปล่าไม่ผิดนะ อ่าโอเคเป็นทุเรียนแล้วเหมือนเดิมนะฮะเป็นนักมวย อ่ามีป้ายช้างนะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอสิ่งผิดปกตินะครับผมบนคงบนเขาอะไรมีอะไรเปล่าเราต้องตาดีๆด้วยนะถ้าตาตาไม่ดีนี่คือแบบ อ่าอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วเพลงอะ เพลงเป็นเพลงเดิมหรือเปล่า
ยามค่ำคืนมิดมืด
อ่าเพลงเดิมเพลงเดิม เพลงเดิมก็ไปกันต่อเลยครับผม เพลงเดิมเพลงเดิมนะไม่มีอะไรครับ รู้สึกว่าจะปกติทุกอย่างเลยนะครับผมตรงนี้ง่วงจอดพักโอเคไป อ่า ถือว่าไม่ยากนะใช่ไหม ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ก็มีป้าย มีป้ายให้เลี้ยว โอเคถึงสองแยกแล้วครับผม อ่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหายไปจากรถหรอกมั้ง ไม่น่ามีนะ อืมไปเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ตีสามเลยดีกว่านะครับผม มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ไปครับตีสาม let's go โอเคมาตีสามแล้วนะครับผม มาดูของในรถดิของในรถอะไรหายปะ เพลงเป็นเพลงเป็นไง เพลงเดิมเพลงเดิม
ยามค่ำคืนมิดมืด
โอเคเพลงเดิมครับลุยกันต่อนะครับผม มาดูซิว่าเราจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ อ่ะตามองตรงเฮ้ยอุ้มผางป่ะอุ้มผางนะ ป้ายระวังช้างป่าโอเค เราจะคอยดูสิ่งที่มันผิดปกตินะถ้าเจอแค่สิ่งเดียวก็คือ ไปเลยครับเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับไม่ต้องรีรออะไรนะฮะศาลานี้มีคนอยู่เปล่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  มีตัวอะไรไม่รู้ห้อยคออยู่ ห้อยหัวอยู่ เฮ้ย วิน่ากลัวเฮ้ยขนลุก ขนลุกว่ะ ตัวอะไรวะทุกคน ไม่รู้มันจะวิ่งมา กัดเราหรือเปล่านะเราเหยียบหนีก่อน เฮ้ยมึงอย่ามานะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยขอลองนะเฮ้ยอย่ามานะเว้ย โอเคมันไม่มาครับเราเจอสิ่งผิดปกติแล้วนะครับผมและตัวมันสีดำด้วยนะประเด็นมองอย่างยากอะทุกคน ไปฮะแบบนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผมไปให้ไวไปให้ไว เลี้ยวซ้ายไปหาศาลพ่อปู่นะครับผม ตีสามครับตอนนี้ อ่ะ go to ตีสี่ครับจัดไป วู้ฮู้ มาละ ตีสี่ที่แท้จริงไม่มีอะไรหายงั้นเราไปกันต่อเลยครับผม โอ้ยเสียวสันหลังเหมือนกันวะเมื่อกี้ ไอตัวเมื่อกี้นี่คือมันตัวดำแล้วมันมองยากมากนะครับคือผมเกือบผ่านไปแล้วเมื่อกี้อ่ะอุ้มผางยังอยู่นะยังอยู่ดีนะที่เขาไม่ได้ใส่ดนตรีหลอนอะไรมามากมายซึ่งถ้าใส่ดนตรีหลอนมากมายผมว่า ผมจะเล่นแบบเครียดมากเลยครับมันจะไม่ค่อยชิลอะไรแบบนี้นะฮะมันจะพากไม่ค่อยออกดูแล้วไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติผมก็จะไปนู่นเลยนะ ผมก็จะไปทางทางตรงเลยนะครับผมจะไม่เลี้ยวซ้าย คิดว่ามันน่าจะไม่มีนะตัดสินใจแล้วไป ดูซิจะผ่านไปตีห้าไหม เอ้า เริ่มใหม่หมดเลย เฮ้ย เมื่อกี้เราเราพลาดอะไรไปวะ มาครับเอาใหม่เรามาเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งใหม่เลยนะครับผมนะอ่ะผมว่าเราเล่นมาจนถึงขนาดเนี้ยมันน่าจะจำได้แล้วว่าอะไรมันเหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนเดิมนะฮะถ้าพลาดก็คือ น่าจะพลาดแค่แบบติ่งๆอ่ะผมว่านะครับผม มันก็จะเล่นยากเกินไปนะครับ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมีคนขับรถตาม เฮ้ย เดี๋ยวไม่เหมือนเดิมแล้ว มีคนขับรถตามว่ะดูดิ ดูในกระจกดิ มีคนขับรถตามมา ผิดปกติแล้ว แบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าชนกูอย่าชนกูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอุ้ยโคตรโหดเลยเดี๋ยวโอ้โหมันเป็นรถกระบะทุกคน โอ้โห ชนชนท้ายอย่างเดียวเลยฮะ อุ้ยผมไม่อยู่เลยครับจังหวะเนี้ย ผมไม่อยู่แล้วหนีหนี ไปให้รอดไปให้รอด โอ้ยนี่มันตามฆ่าเราเลยนี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้ หนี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 โอ้โหแล้วดูทางมองไม่ค่อยเห็นด้วย ออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายผ่านแน่นอนครับ โอ้โหแม่งกะกะเอาฆ่าเราเลยเนี่ย โอ้โห โหดร้ายทารุณมากช็อตเมื่อกี้ <laughs> โคตรโหดโคตรโหดไปตีสองครับผม โอ้โหเป็น anomaly ที่น่ากลัวมากนะครับผมวิ่งมาชนตูดเราเลยอ่ะนี่ถ้าเราตกข้างทางไปเราก็คงจะต้องเริ่มเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเนี่ย โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผม ไปไปไปต่อครับ เราจะต้องหลุดพ้นจากคืนนี้ให้ได้นะครับผม เราจะไม่วนลูปอยู่ในนี้ตลอดหรอกนะครับผมจะต้องเล่นให้ผ่าน มามามา อย่างที่บอกแหละ anomaly มันน่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าสังเกตได้ง่ายๆนะครับผม ถ้ามันสังเกตได้ยากนี่ผมว่ามันก็จะยากเกินไปนะครับ ไม่แน่เกมอาจจะเอ๊ะอ่า ว่าไงล่ะคุณยายเจอแล้ว anomaly คุณยายจะเดินไปไหนอะครับอ้าวเดินกระเพก คุณยายคุณยายขึ้นรถไปกับผมเปล่า ยาย เรียกไม่หันด้วย เรียกไม่หันด้วยแล้วตาแดงเลยกูว่าผีแน่เลยไปหนีหนีก่อนหนีก่อนเชื่อไหมยายต้องวิ่งตามเพราะว่า teaser มียายมาวิ่งตามรถเราอยู่ <laughs> คอยดูนะยายแม่งต้องวิ่งตามแน่นอน เชื่อไหม ใน teaser อ่ะ เป็นยายอ่ะ เป็นยายวิ่งตามอ่ะ เอาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว มาแล้วยายวิ่งมาแล้วยายวิ่งมาแล้ว <laughs> โอ้ ยายวิ่งมาแล้วโอ้โหแม่งแล้วแม่งมาตบรถด้วย โอ้โหยายแม่งเกินไป ยาย <laughs> ยายแม่งโคตรโหดอะ โอ้ ตบรถผมสักจะคว่ำเลยโอ้โหยายแม่งโหดจัดนะครับนี่เจอ anomaly แล้วแบบนี้เลี้ยวซ้ายแน่นอนนะครับผมไม่ต้องจอดทำอะไรแล้วเอ้ามาอีกแล้ว ยายกูมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย ยาย ยายจะไปไหน ผมเรียกยายขึ้นรถแต่แรกแล้วยายไม่มาทีนี้อยากจะมาขึ้นผมไม่ให้ขึ้นหรอกนะยายนะ <laughs> ผมไม่ขึ้นหรอกยาย ยายสปอนมาเป็นดีทีปะโถ อ่ะเราล็อกรถอยู่ยายเลยขึ้นรถไม่ได้ครับสบายไป <laughs> โอเคครับผมมาตีสามแล้วนะฮะโอ้โหให้ตายถึงว่าทุกคน มันเป็นอะไรที่ สุดติ่งกระดิ่งไก่จริงๆนะครับเกมนี้นะสารพัดจะเจอนะสารพัดจะเจอนะเมื่อกี้เจอยายเจอยาย Trail Runner นะครับวิ่งเร็วมาก The Flash ยังอายอ่ะโอ้โหใส่ผ้าถุงวิ่งฟิวฟิวฟิว <laughs> วัดซับเหมียนอยู่เหมือนเดิมทุเรียนอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ป้ายมวยไทยก็อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีป้ายระวังช้างป่า อยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคโอเค ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ยังไม่เจอสิ่งแปลกปลอม ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็คือเลี้ยวซ้ายทันทีนะครับอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มี anomaly นะครับหรือว่าไม่มีอะไรผิดปกติไปนะครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ประตูทางขวานะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะ คิดว่าคิดว่า โอเคไป เอ้า มันบอกว่ามีอ่ะเริ่มตีหนึ่งใหม่หมดเลย ทำไมเมื่อกี้มันบอกว่ามีวะ เออ นั่นน่ะสิ เรายังไม่เจออะไรเลยนะเว้ย เอาแล้วไง มันผิดปกติตรงไหนวะเนี่ย อย่าบอกว่าของในรถเหรอ เปิดได้ไหม วิทยุเปิดได้นะ อ่า ก็มีแค่นี้นี่หว่า เอามามาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอ้โห ยาวเลยคราวเนี้ย แล้วกว่าจะเช้า บอกเลยว่างามไส้ <laughs> ให้ตายเถอะวะ ไปโคตรไกลแล้วตอนเนี้ย แล้วกลับมาอยู่ที่เดิมครับ ดูแล้วก็มันก็ปกติดีนะ อ่า ศาลา เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ศาลาหายไปไหน เนี่ย ศาลาตรงป้ายจอดพักหาย <laughs> หายไปทั้งศาลาเลย ไม่อยู่ด้วย ศาลาพักพักใจหาย โอเคเข้าใจละ เจออโนเมลี่แล้วนะครับผม อ่า มาเจออย่างรวดเร็วแบบนี้ก็ออกซ้ายนะครับผม แล้วใครมัน <laughs> เอา เอาศาลาศาลาพักใจหายไปไหนอ่ะ เออ อ่ะเราจอดไหว้พ่อปู่ก่อน ถ้าเป็นชีวิตจริงต้องบีบแตรนะครับ เป็นๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วพ่อปู่ก็จะด่าว่ามึงบีบหาพ่อเหรอ โอเคตีสองครับผม จัดกันไปยาวๆครับผม เปิดไฟหน่อย โอเค ตีสองแล้วเด้อ ไม่เห็นจะได้ผ่านสักที วันนี้ฉันจะผ่านได้ไหม เพลงเหมือนเดิมปะ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียโอ้อู้ อู้ อู้ เจอเปรตทุกคนเจอเปรต เอาละเปรตมันจะวิ่งมาทุบรถกูไหมเนี่ย มันจะมาไหม ผมเจอแล้วหนึ่งครับผม เจอเปรตเจอเปรต เปรตตัวถังพ่อด้วยบุ้ยว้ายโอ้ยอุ้ยอุ้ย เปรต เปรตตัวใหญ่มาก อู้ เดี๋ยว อย่าหันไปทางนี้ อย่าเชียวนะ โอ้โหแล้วรถแม่งช้าขึ้นมาทันที โอ้โหรถอืด เหยียบไม่ไป เหยียบไม่ไป อุ้ย เปรตวัดสุทัศน์ครับ ตัวบักเอฟ ตัวใหญ่มาก อุ้ยขนลุก เฮ้ย ขนลุกขนลุกขนลุก นี่เพิ่งจะตีสองเองนะครับผม เจออะไรแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องจะจัดครับทุกคน หืมหัวใจเต้นตุบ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 ถ้ามีเครื่องวัดน่าจะเต้นประมาณสองร้อยแล้วนะ โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าทำอะไรผมเลยพี่ พี่อย่าทำอะไรผมนะ ผมแค่ขับรถผ่านมาเฉยๆ พี่ใจเย็น เดี๋ยว ดูแม่งง้าง ดูแม่งง้าง โอ้โห เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน หาจังหวะพี่แกไม่ง้างแล้วก็ไปไปไอ้รถบ้า ไอ้รถบ้าไปไปไป ไป โอ้โหรถแม่งโคตรอืดอะทุกคน อือหือมาอืดอะไรตอนนี้เนี่ย ไปฮะให้ว่องให้ไวให้ให้ให้เร็วแบบฟาสแปดเลยว้ายมันดักข้างหน้ามันดักหน้าเดี๋ยว รอดไตรอดไตโอ้ยชนชนโอ้ยโดนเหยียบโดนเหยียบโอ้ โอ้ โอ้เป็ดโอ้ผีเป็ด ตัวใหญ่มาก โอ้แต่ว่าเรารอดมาได้ครับ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้รอดมาได้ ดีใจรอดมาได้ โอ้ โอ้โห น่ากลัวครับแล้วผมเป็นคนกลัวผีด้วยไงประเด็น โอ้โหเพิ่งจะตีสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดอีก อีกสักประมาณห้าห้ารอบกว่าจะผ่าน โอ้โหแต่ถ้าเราเจอ Anomaly แบบนี้เราก็จะยืนยันได้เลยนะครับว่าเราเจอ Anomaly ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราแบบไม่เจอหรือว่า มองแล้วมันไม่มีอะไรแบบนี้มันก็จะยากนะทุกคน โอ้แล้วรถอื่นมากกับเวลาเจอเปรตเมื่อกี้รถเร่งไม่ขึ้นเลยฮะ มันเหมือนจงใจทำให้รถเราเร่งไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์นะไม่ไหวจะเคลียร์ อ่ะตรงนี้มีอะไรเปล่า มีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีนะไม่มีไปต่อนะ โอเคครับ ไปไปกันต่อไปกันต่อ ผมว่ามันน่าจะมีอะไร ตรงเนี้ย ถ้ามีมันก็จะต้องเห็นแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูศาลาพักใจกันนะครับว่าศาลาพักใจมีคนอยู่ไหมอันนั้นแน่มีคนนั่งอยู่ เป็นใครเฮ้ย เฮียเสียงแบบนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอ้ เสียงแบบนี้กูไม่จอดกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว กูเจอแน่ๆยังไงซะกูขนลุกว่ะเฮ้ยขนลุก ขนลุกขนชันผมไม่จอดนะครับผมไม่ผมเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังรถมันอยู่หลังรถทุกคนเว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่ามาอย่าอย่านี่เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วเลี้ยวเลี้ยวทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงถอดหัวมาทำไมมึงถอดหัวมาทำไมก่อนกูไม่อยากมองหน้ามึงกูไม่อยากมองมึงมึงไปไกลๆไปไกลๆเลยอีบ้าไป อู้ เฮ้ย อุ้ยขนลุก โอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน อุ้ยเจออีกคนเมื่อกี้แม่งถอดหัวได้ อืม เอาเรื่องจะจัด เอาเรื่องจะจัด เกมนี้ตึงว่ะทุกคน ค่อนข้างตึงพอสมควรนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะเช้าละ เดี๋ยวตีสี่ตีห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดตีเก้าอีกอีกไม่กี่ชั่วโมงครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะผ่านละ เขาบอกว่าขับรถตอนคืนเนี่ยเจออะไรห้ามทักนะครับผม ผมเนี่ยไปทักไง เออเราก็เลยเจออะไรแปลกๆนะครับผม อ่ะ ป้ายวัดเสมียน ยังอยู่ ป้ายทุเรียนยังอยู่ ป้ายมวยไทยยังอยู่ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ แล้วบนนู้นมีอะไรเปล่า ตรงนี้มีอะไรไหม ค่อยๆมองดีๆนะครับผม เผื่อเผื่อ เผื่อมันมีคน อยู่แถวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่ามาขนาดนี้ยังไม่เจออโนเมลี่เลยอ่ะ มันเริ่มยากแล้วนะ เอาจริงมันเริ่มยากแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ ตรงศาลาพักใจก็ไม่มี เอาแล้ว จะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ต้องตัดสินใจแล้วครับผม เพราะว่าเราถึงสามแยกแล้วนะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ คิดว่านะไม่น่าจะมีอะไร เราต้องผ่านไปที่ตีห้าให้ได้ทุกคน คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอะ ไปเดี๋ยวเราไปตีห้ากัน คิดว่าไม่มีอะไรนะ ออกขวาเลย ดูซิจะไปโผล่ตีห้าไหม โอ้โห แล้วมันมาโผล่ตีศูนย์อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย